บิ๊กโจ๊กนะคะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้กังวลกับกระแสข่าวนะคะที่อาจจะถูกดำเนินคดีฟอกเงินเครือข่ายเว็บพนันมินนี่ค่ะที่บอกว่าเป็นขบวนการนะคะเตะตัดขาเพื่อไม่ให้ตนเองเนี่ยขึ้นเป็นผบตรมากกว่ายอมรับว่าหนึ่งในแปดของลูกน้องมีการฟ้องศาลเอาผิดถึงระดับพลตำรวจเอกนะคะและพนักงานสอบสวนที่ทำคดีเนื่องจากพบความไม่ตรงมาตรงไปค่ะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรกล่าวถึงกรณีที่มีกระแสข่าวคณะพนักงานสอบสวนคดีเว็บพนันออนไลน์มินนี่เตรียมร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับนายตำรวจใหญ่คนดังระดับบิ๊กนะคะในฐานะผู้บงการข้อหาฟอกเงินโดยมีการเชื่อมโยงว่านายตำรวจระดับบิ๊กคนดังกล่าวเนี่ยอาจจะหมายถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะในฐานะผู้บังคับบัญชาของตำรวจที่ถูกจับกุมในคดีนี้ เรื่องนี้ค่ะบิ๊กโจ๊กก็เลยบอกว่าก็ได้เห็นกระแสข่าวดังกล่าวแล้วเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้กังวลใดๆค่ะเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่ที่ตนเองถูกตำรวจเข้าค้นบ้านและถูกนำมาเล่าใหม่และคดีนี้พนักงานสอบสวนก็ส่งสำนวนให้อัยการไปหมดแล้วตนเองเชื่อว่าความจริงก็คือความจริงเป็นไปตามกฎหมายใครจะมากลั่นแกล้งกันไม่ได้ตนเองทำคดีมาเยอะก็ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเยอะเป็นเรื่องปกติแต่หากมีการดำเนินคดีก็ต้องสู้คดีกันไปตามกระบวนการตนเองเนี่ยยังเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะพิพากษาถึงที่สุดเพราะกฎหมายไทยเป็นระบบกล่าวหาแต่ขณะนี้ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหากับตนเอง บิ๊กโจ๊กยอมรับว่าตนเองเป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจที่ถูกดำเนินคดีเว็บพนันออนไลน์ทั้งแปดนายและจนถึงขณะนี้ตนเองก็ไม่ได้ทอดทิ้งลูกน้องอันไหนผิดคือผิดอันไหนถูกก็คือถูกตนเองเนี่ยก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดไม่ได้ไปรับเงินเว็บพนันเงินทั้งหมดทุกอย่างของตนเองชี้แจงได้หมดและตนเองก็พร้อมพิสูจน์ความจริงนะคะ บิ๊กโจ๊กบอกว่าตนเองเนี่ยไปอยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรีมาสองปีผ่านการตรวจสอบมาอย่างละเอียดก็ไม่ได้ถูกดำเนินคดีหรือว่าลงโทษอะไรหากตนเองมีความผิดก็คงจะถูกดำเนินคดีไปนานแล้วแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตนเองเชื่อว่าเป็นกระบวนการเตะตัดขาขัดขวางไม่ให้ตนเองเนี่ยได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงมีการรื้อฟื้นเรื่องดังกล่าวขึ้นมานะคะ นอกจากนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าหนึ่งในลูกน้องที่ตกเป็นผู้ต้องหาขณะนี้มีการฟ้องกลับคณะพนักงานสอบสวนที่มีการลงลายมือชื่อในรายงานการจับกุมและตรวจค้นกว่าสองร้อยคนตั้งแต่ยศพลตำรวจเอกถึงชั้นประทวนค่ะ ดังนั้นตนเองถือว่ากรรมใดใครก่ออย่าไปทำตามใจขณะมีอำนาจ ย้ายใครก็โยกกลับมาได้แต่หากโดนคดีอาญาติดคุกใครก็ตามนะคะที่ทำไม่ตรงไปตรงมาสุดท้ายก็มีวิบากกรรมทั้งหมดมันอาจจะเป็นช่วงเดียวแต่ความจริงมีหนึ่งเดียวค่ะการเอากฎหมายไปแกล้งใครก็ตามมันจะได้รับผลกระทบไปหมดทั้งที่คนที่ทำจริงๆเนี่ยมีไม่กี่คนนะคะ บิ๊กโจ๊กบอกว่าวันนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากเว็บพนันและตำรวจคนไหนทำเว็บพนันบ้างนักข่าวก็รู้มันมีตำรวจอยู่แค่กลุ่มเดียวเท่านั้นที่รับเงินเว็บพนันแต่ผมไม่ใช่ดังนั้นเมื่อความจริงมีหนึ่งเดียวเมื่อผมไม่ได้รับเงินเว็บพนันเงินทุกอย่างผมก็เคลียร์ได้หมดตรงนี้เป็นเรื่องเก่าเป็นที่เรื่องที่นินทากันทำมาตั้งแต่ แปดเก้า เดือนแล้วก็เอามาวนซ้ำเล่าซ้ำไปซ้ำมาทำให้ตนเองเนี่ยเสียหายถ้าหากว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหามาก็ต้องไปต่อสู้กันในชั้นศาลต้องจำไว้ว่าหลักกฎหมายในประเทศไทยเป็นระบบกฎหมายการกล่าวหาเมื่อกล่าวหาก็ต้องไปต่อสู้ชี้แจงข้อเท็จจริงในชั้นศาล บิ๊กโจ๊กบอกว่าตนเองไม่เคยทิ้งลูกน้องค่ะและตนเองก็เชื่อว่าลูกน้องทั้งแปดคนทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตตนเองจึงไม่ได้ทิ้งลูกน้องเลยเพราะถ้าตนเองทิ้งลูกน้องอีก เจ็ดแปด ปีที่เหลืออยู่ใครจะทำงานกับตนล่ะ ทั้งนี้ยืนยันว่าไม่ได้เสียกำลังใจในการทำงานเพราะตนเองก็ยังรับราชการอยู่บิ๊กโจ๊กนะคะได้ผุดวลีเด็ดออกมาด้วยนะคะระหว่างการให้สัมภาษณ์บอกว่าชีวิตคือการต่อสู้ศัตรูคือยากำลังค่ะแต่ถ้าตนเองไม่สู้ก็คงต้องลาออกไปแล้วถ้าตนเองจะตายก็คงตายตั้งแต่อยู่ในสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วตนเองคงไม่ตายน้ำตื้นด้วยการใช้ออนไลน์ค่ะ